ช่วยตัวเองมีข้อดีข้อเสียยังไงคะ ในผู้หญิงเนี่ยค่ะคุณหมอมีข้อดีไหมมีข้อเสียยังไงบ้าง
เพียวคอลลาเจนไตรเปปไทด์ของ ยู ที เอส คอลลาเจนจากเกล็ดปลาทะเลน้ำลึก ดูดซึมง่ายคืนความอ่อนเยาว์ให้ผิวคุณ โปรโมชั่นพิเศษ หนึ่ง กระปุก ห้าร้อยยี่สิบ บาท ลดเหลือ สี่ร้อยเก้าสิบ บาท พิเศษซื้อตอนนี้ สาม กล่อง ลดเหลือ หนึ่งพัน บาท สั่งซื้อได้ทุกช่องทาง โทร ศูนย์ แปด สาม สอง เก้า เก้า สาม สอง สอง สาม ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด สาม สอง เก้า เก้า สาม สอง สอง สาม หรือฝากข้อความทาง inbox เฟซบุ๊กรายการนี้
มีข้อดีไหมก็ฟ้าว่าในผู้ชายกับผู้หญิงก็คงเหมือนกันน่ะ
อืม
ข้อดีก็เป็นในแง่ที่สมมติว่าเรามีความต้องการเหมือนเราหิวข้าวอะค่ะ
ค่ะ
มันก็ช่วยให้เราผ่อนคลายชั่วครู่เออข้อเสียก็ไม่ได้มีข้อเสียอะไรชัดเจนเนาะยกเว้นว่าเราไม่ทำความสะอาดเอ่อสิ่งที่เราจะใช้แบบช่วย
ค่ะ อืมอืม อ่า ค่ะ
เอ่อตัวเองเนี่ยให้มันสะอาดเหมือนที่เรากับพี่ต่างเคยคุยกันบ่อยๆที่บางทีเราคุยกันบางคู่เขาก็มีแฟนเป็นเพศเดียวกันบางทีก็จะใช้นิ้วบ้างอะไรบ้างเนี่ย
อ่า อ่า ค่ะค่ะ
บางคนก็แบบทำเล็บหรือว่าแบบเล็บไม่สะอาด
อืมเล็บยาวบ้างอะไรบ้างอืม
ทำให้เกิดแผลถลอกภายเออ ภายในช่องคลอดอะไรแบบนี้อันนั้นก็คงเป็นปัญหาจากเรื่องสุขอนามัยมากกว่าแต่ว่าถ้าพูดถึงกระบวนการการช่วยตัวเองเนี่ยก็ไม่ได้มีข้อดีข้อเสียอะไรชัดเจนค่ะก็คือไม่ได้แนะนำว่าเออควรจะต้องช่วยตัวเองนะแต่ก็ไม่ได้ห้าม
ค่ะ อ่า <laughs> ใช่ค่ะ
อืม
เอาที่มันพอเหมาะพอดีกับเรานั่นแหละ
ค่ะ
แต่ว่าเน้นคือสะอาดปลอดภัย
อืม
อ่า อันนั้นคือเน้นเลยนะคะ
ใช
ผู้ห่ญิงกับผู้ชายจริงๆแล้วเนี่ยมันก็เหมือนกันนั่นแหละนะคะ ก็
ค่ะ
ไม่ได้เป็นเรื่องผิดอะไรมมหาศาลขนาดนั้น บางคนพอดีเราผู้หญิงช่วยเหลือตัวเอง
ใช่ค่ะ
อ๋อมันไม่ใช่ มันไม่ใช่เรื่องผิดอะไรขนาดนั้น เป็นเรื่องปกติทั่วไปนี่แหละนะคะ
อืม